กรมอุตุเตือนสัปดาห์หน้าอากาศจะร้อนทั่วไทยจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน และช่วงวันที่ 14 เมษายนเตรียมรับพายุฤดูร้อนจากมวลอากาศเย็นที่ลงมาปะทะอากาศร้อนค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นอีก แต่เป็นวันไหน และไปดูสรุปข้อมูลลักษณะอากาศของเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 17 เมษายนค่ะ จากรายงานสภาพอากาศ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยยังมีฝนอยู่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณภาคเหนือและตกมากที่สุดก็คือภาคใต้ค่ะ มีอากาศเย็นลงบ้างหลังจากที่มีฝนตก และมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือ และภาคอีสานด้านตะวันออกรวมทั้งภาคกลางค่ะ และเมื่อดูจากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์และรายงานติดตามสภาวะอากาศในวันที่ 8 เมษายน ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 16 นาฬิกา ภาคเหนือพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ภาคอีสานพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดนครพนม ภาคกลางไม่พบกลุ่มเมฆฝน ภาคตะวันออกไม่พบกลุ่มเมฆฝนค่ะ ส่วนภาคใต้พบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล ยะลา นราธิวาส ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ สงขลา ตรัง และปัตตานีค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกมากที่สุดนับจากเย็นวันที่ 7 มาจนถึงเย็นวันที่ 8 เมษายน สูงสุดคือบ้านบางดิบจังหวัดพังงา 49.5 มิลลิเมตร ตะกั่วป่าจังหวัดพังงา 45.2 มิลลิเมตร บ้านห้วยกลางนครศรีธรรมราช 39 มิลลิเมตร บ้านป่าคลอกภูเก็ต 37.5 มิลลิเมตร สะพานข้ามคลองหวาดสุราษฎร์ธานี 34.2 มิลลิเมตร และบ้านสลักเพชรเหนือจังหวัดตราด 30 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง จากเย็นวันที่ 8 ไปจนถึงเย็นวันที่ 9 เมษายนนะคะ กรมอุตุเตือน บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา ตาก พังงา กระบี่ ตรัง สตูล ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส รวมทั้งภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบริเวณชายฝั่งทะเลค่ะ ต่อไปไปดูข้อมูลพยากรณ์อากาศ 10 วันข้างหน้าจากกรมอุตุค่ะ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน แต่เริ่มอ่อนกำลังลง ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น อากาศจะเริ่มกลับมาร้อนในช่วงกลางวัน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออก ช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงวันที่ 11-13 เมษายนนี้ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ทั่วไทยจะมีอากาศร้อนค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 เมษายน จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคอีสาน ประกอบกับอากาศร้อนทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ ขอให้ระมัดระวังอันตราย เดินทางช่วงเทศกาลวันหยุด ต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนองที่อาจจะได้รับอันตรายได้ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อน พัดปกคลุมตลอดช่วงทำให้ภาคใต้ยังมีฝนบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ทั้งนี้บริเวณภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นหลังวันที่ 16 เมษายนค่ะ วันนี้แอดมินมีข้อมูลเสริมค่ะ เป็นข้อมูลคาดหมายลักษณะอากาศประจำเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนะคะ ในช่วงประมาณครึ่งแรกของเดือนเมษายน ประเทศไทยตอนบนยังมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ กับมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ในบางช่วง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนของทางภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิสูงที่สุดจะสูงถึง 42-43 องศาเซลเซียส แต่จะมีฝนฟ้าคะนองในบางช่วง ซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้ หลังจากนั้นอากาศจะแปรปรวน โดยมีฝนเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะ ส่วนมากในช่วงครึ่งแรกของเดือนค่ะ ประกอบกับลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนสำหรับภาคใต้ยังคงมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ในบางวัน กับจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามันในช่วงปลายเดือน เนื่องจากในช่วงต้นและกลางเดือน ลมตะวันออกหรือลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ แต่ในช่วงปลายเดือนจะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้แทนค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศประจำเดือนเมษายนแบบละเอียดแอดมินจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ แจ้งแบบละเอียดรอติดตามในคลิปต่อไปค่ะ ไปต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF นะคะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน ไล่จากสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุดค่ะ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ดู 2 วันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานดูแบบยาว 10 วันไปแล้วค่ะ เริ่มที่ตี 3วันเสาร์ที่ 9 เมษายนค่ะ โอกาสเกิดฝนสำหรับประเทศไทยน้อยนะคะ สีน้อยมากๆ มีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณเกาะต่างๆของจังหวัดตราด แล้วก็บริเวณเกาะต่างๆทางฝั่งอันดามันค่ะ 6 โมงเช้าวันเสาร์ที่ 9 เมษายนค่ะ ภาคใต้มีสีเล็กน้อย บริเวณนอกชายฝั่งทะเลของจังหวัดนคร แล้วก็สงขลานะคะ ส่วนภาคเหนือค่ะมีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ9โมงเช้าวันเสาร์ค่ะภาคเหนือตอนบนมีสีฟ้าเล็กน้อยนะคะอาจจะมีเมฆครึมๆบ้างแถวพะเยาเชียงรายเชียงใหม่ค่ะ นอกจากนั้นก็มีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เกาะต่างๆค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ 9 เมษายนภาคใต้เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างมีสีฟ้าเขียวเหลืองช่วงจังหวัดสตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะแล้วก็สีฟ้าแถวนครศรีธรรมราช นอกจากนี้ก็ยังมีแถวภาคเหนือตอนบนเหมือนเดิมค่ะ บ่าย 3 วันเสาร์ที่ 9 เมษายนภาคเหนือฝั่งเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากมีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะอาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนตกเบาบางนะคะรวมถึงฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ ส่วนอีสานตะวันออกยังไม่ค่อยมีสีนะคะส่วนภาคใต้ฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะมีโอกาสตกบางแห่งค่ะสีฟ้าเขียวเหลืองตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสโดยเฉพาะแถวใต้ตอนล่างนะคะยะลาปัตตานีนราธิวาสเป็นสีเหลืองจัดค่ะระวังฝนตกในช่วงนั้นด้วยนะคะภาคใต้ตอนล่างค่ะส่วนช่วงเย็นวันที่ 9 เมษายนฝนบริเวณภาคใต้ลดลงนะคะสีลดน้อยลงค่ะแต่ยังมีสีฟ้าปกคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปอาจจะเป็นเมฆครึ้มๆอยู่ค่ะแล้วก็มีฝนตกบางแห่งนะคะสีเหลืองแถวสุราษฎร์รอยต่อ พังงาค่ะแล้วก็แถวภาคใต้ตอนล่าง3จังหวัดค่ะส่วนตะวันออกอีสานไม่มีสีภาคกลางยังมีสีเล็กน้อยฝั่งกาญจนบุรีภาคเหนือฝั่งจังหวัดตากค่ะ3ทุ่มวันเสาร์ภาคเหนือมีสีฝั่งจังหวัดเชียงรายเป็นสีฟ้าค่ะส่วนอีสานกลางตะวันออกไม่มีสีภาคใต้มีสีฝั่งจังหวัดภูเก็ตและเกาะต่างๆของอันดามันค่ะ ตี 1วันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน มีสีเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะฝั่งจังหวัดน่านพะเยาเชียงรายนะคะแถวจังหวัดพะเยาเป็นสีเหลืองค่ะแล้วก็เชียงใหม่สีฟ้าเล็กน้อย ตี 3วันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนมีสีบริเวณภาคเหนือเหมือนเดิมค่ะ มีสีเหลืองแถวจังหวัดพะเยานะคะแล้วก็สีฟ้าแถวน่านค่ะเชียงรายแพร่เชียงใหม่ค่ะรวมถึงบางส่วนของจังหวัดลำปางด้วยค่ะ ส่วนอีสานกลางตะวันออกไม่มีสีนะคะรวมทั้งใต้ก็ไม่มีสีด้วยค่ะ6โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนค่ะ มีสีเฉพาะภาคเหนือเหมือนเดิมค่ะบริเวณจังหวัดพะเยาน่านค่ะแพร่นะคะแล้วก็บางส่วนของอุตรดิตถ์ค่ะแถวลำปางค่ะมีสีฟ้าสีเขียวนะคะ ไป9โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนฝนบริเวณภาคเหนือเบาบางลงค่ะสีลดพื้นที่ลงนะคะเหลือแค่แถวจังหวัดน่านอุตรดิตถ์แพร่ค่ะส่วนภาคอื่นไม่มีสีค่ะ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน ฝนน้อยนะคะอาจจะมีเมฆครึมๆบ้างค่ะมีความชื้นบ้างมีสีจางๆบริเวณภาคเหนือภาคกลางด้านตะวันตกภาคอีสานด้านตะวันตกค่ะภาคตะวันออกช่วงใกล้ทะเลแล้วก็ภาคใต้ช่วงใกล้ทะเลค่ะ พอไปช่วงบ่าย 3 วันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนนะคะ ฝนเริ่มเพิ่มขึ้นเมฆครึ้มเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ไม่ได้ตกหนักไม่ได้ตกเยอะนะคะ ภาคใต้มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวเพชรบุรี ประจวบค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาสค่ะ ภาคตะวันออกสีฟ้าจางๆ ฝั่งจังหวัดที่ติดทะเลค่ะ ภาคกลาง มีแถวกลางตอนล่างเล็กน้อยจังหวัดที่ติดทะเล ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ รวมถึงจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีเล็กน้อยนะคะ ที่ใกล้กาญจนบุรี ภาคเหนือมีสีฟ้าเล็กน้อยฝั่งจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ค่ะ ภาคอีสานไม่ค่อยมีสีค่ะ 6 โมงเย็นวันอาทิตย์นะคะ สีลดลงค่ะ มีสีฟ้าจางๆเล็กน้อยค่ะ ทางด้านตะวันตกของประเทศนะคะ ฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี เป็นสีฟ้าจางๆค่ะ อาจจะเป็นฝนหรืออาจจะเป็นแค่เมฆนะคะ ส่วนอีสานไม่มีสี ตอนออกมีสีฟ้าจางๆค่ะ ภาคใต้มีสีเล็กน้อยแถวตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาสค่ะ 3 ทุ่มวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน สีลดลงค่ะ ภาคใต้เหลือสีฟ้าเล็กน้อย ฝั่งจังหวัดกระบี่ สตูลค่ะ สงขลานะคะ ส่วนภาคอื่นไม่มีสีค่ะ แล้วก็สุดท้ายตี 1วันจันทร์ที่ 11 เมษายน สีน้อยมากค่ะ มีสีแค่บริเวณจังหวัดภูเก็ตสีฟ้าจางๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตแบบจำลอง 10 วันระยะไกลกันต่อนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ 9 เมษายน ไปจนถึงเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนค่ะ สถานที่แรกบางไทรอยุธยา วันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะปะทิวจังหวัดชุมพร วันเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มศรีสำโรงสุโขทัยเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันเสาร์มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำนอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชร วันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ หรืออาจจะมีฝนตกเบาบาง เวียงสะสุราษฎร์ธานี วันเสาร์มีค่าฝนสูงในช่วงเย็น 14 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนเช้าวันอาทิตย์ไม่มีค่าฝน เคียนซา วิภาวดี และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันเสาร์มีค่าฝนแต่น้อยกว่าเวียงสะค่ะ ค่าฝน 1-2 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ ส่วนวันอาทิตย์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ วันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ ป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันเสาร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำ 12-13 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันอาทิตย์มีค่าฝนเล็กน้อย โนนสูงนครราชสีมา วันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ หันคาจังหวัดชัยนาทเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ คลองตะเกราจังหวัดฉะเชิงเทราเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม และสุดท้ายอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช วันเสาร์ช่วงเย็นมีค่าฝนเล็กน้อย 2 มิลลิเมตร ส่วนวันอาทิตย์วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ